ก็ดีใจนะคะ คือตอนแรกติดต่อมาเราก็อาจจะยังรู้สึกว่าเราอาจจะเราอาจจะยังไม่พร้อมหรือเปล่า เรายังไม่เก่งพอหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าผลสุดท้ายเรารู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองออกมาจาก
อืม
ความกลัวของตัวเอง ตอนนี้ก็พยายามเรียนภาษาจีนอยู่ค่ะ เดี๋ยวมีโปรเจกต์ที่จีนค่ะก็เลยเดินทางไปจีนบ่อยช่วงนี้ก็อยากขอกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรค่ะ
เออ เหมือนเราก็ดูตื่นเต้นกับโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยใช่ไหมพี่ใหม่
ใช่คือเขายังไม่ให้พูดอะไรมากเลย ยังไม่ให้บอกค่ะแต่ว่าก็มีแบบหลุดๆออกไปให้แฟนๆได้เห็นแล้ว
เออเออ
แล้วก็ดีใจมาก ตื่นเต้นมาก แล้วก็เราอยากทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยค่ะ
เออ ถือว่าภูมิใจสุดๆไหม
ก็ดีใจนะคะ คือตอนแรกติดต่อมาเราก็อาจจะยังรู้สึกว่าเราอาจจะเราอาจจะยังไม่พร้อมหรือเปล่า เรายังไม่เก่งพอหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าผลสุดท้ายเรารู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองออกมาจาก
อืม
ความกลัวของตัวเอง
อ่า
แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
เนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยแฟนๆจะลุ้นมากๆว่าเป็นอะไร
เออทุกคนฝากเลยนะ เพราะว่าแบบตอนนี้ก็พยายามเรียนภาษาจีนอยู่ค่ะ
อืมคือเราจะได้เห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างโปรเจกต์ตอนไหนอะไรยังไง
น่าจะไม่นานเกินรอค่ะ โอ้ยพูดไม่ได้เยอะ
<laughs> พูดไม่ได้เนาะมันพูดไม่ได้
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าแบบ
อาถาม
enjoy มากใหม่ enjoy ไปจีนมากใหม่ enjoy อาหารมาก
เออเออ รอบนี้เออเป็นไงบ้าง
ใหม่เป็น enjoy อาหารที่สุดใหม่ enjoy ผู้คนสถานที่
หม่าล่าอย่างเงี้ยแบบนี้เหรอพี่ใหม่
หม่าล่าอร่อยมากค่ะใหม่กินทุกอย่างค่ะ
เออ <laughs>
แบบดีใจมากแบบอาหารรส
เป็นทริปยังไงบ้างอันนี้นอกจากแบบไปทำงานแล้วเราไปเที่ยวด้วย
ไม่เลยค่ะทำงานทุกวันค่ะเจ็ดโมงเช้าตีหนึ่งตีสองทุกวันเลยค่ะ
เออเออเออ
แต่ว่าข้าวที่เขาสั่งมาให้กินอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยแบบชานม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาหารหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อย
อย่างทริปชุดนักเรียนญี่ปุ่นหลายคนบอกว่าโอ้โหเหมือนเป็น เอ ไอ เห็นเนาะเออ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 
โอ้เห็นเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะ
เราคิดอย่างนั้นไหมแบบมันเป็นแบบเหมือนเอไอ
ก็ไม่คิดขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเออก็สวยดี
<laughs> อย่างส่วนตัวเราคิดว่าสวยดี
ก็สวยดีก็เลยลงรูปซะหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะคิดถึง
อืม
เพราะว่าไปทำงานจีนหลายวันเดี๋ยวไม่มีรูปให้แฟนๆที่ไทยได้เห็นเดี๋ยวลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมอย่างงานต่างประเทศจะมีได้ไปอีกไหมพี่ใหม่
ฉ่ำๆเลยค่ะ
ปีนี้นะ
ปีนี้น่าจะฉ่ำกว่าปีที่แล้วค่ะ
โอ้แสดงว่าคิวล็อกไว้หมดแล้ว
ล็อกไว้หมดแล้วค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
เดือนละสี่งาน
ขั้นต่ำสองประเทศต่อเดือนค่ะ
ว้ายเหนื่อยไหมเดินทางขนาดนี้
เหนื่อยค่ะทุกคน
แต่สู้เนาะ
ก็พยายามเฮือกเฮือกแบบฮึดนะคะฮึดให้ได้
เออ
เพราะว่าเราก็ถ้าเรายังมีแรงอยู่อะค่ะ ถึงตอนนี้แรงจะน้อยแต่เราก็ยังมีแรงอยู่ก็ทำให้ได้เต็มที่
เวลาไปออกเวลาไปออกงานต่างประเทศอย่างเงี้ยแฟนๆจะรอลุ้นแฟชั่นของเราตลอดเลยพี่ใหม่
ที่สุด ใช่ค่ะใหม่ก็รอลุ้นเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วใหม่ก็ขอบคุณทุกคนที่ลุ้นด้วย
เออ
เพราะว่าใหม่อยากให้ทุกคนลุ้นแบบเนี้ยดีแล้วค่ะ เพราะว่าใหม่จะได้มีไฟหาชุด
อืม
หาแบรนด์ที่ใหม่ชอบมาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
กลายเป็นว่าทุกคนแชร์ไม่มีติเลยอะแบบทุกคนอยากแชร์เยอะมากพี่ใหม่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ก็ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็เอ่อถ้าไม่ชอบอันไหนก็ติได้นะคะ แต่อย่าแรงมากเดี๋ยวหมดกำลังใจแต่งตัว
<laughs> เออแต่ว่างานต่างประเทศแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หลัง
ใช่ค่ะ ก็ ถ้าเป็นงานไทยก็จะเป็นหนังกับซีรีส์แม่หยัวที่จะถ่ายค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าหลักๆเลยก็จะเป็นบินไปทำงานต่างประเทศค่ะปีนี้